สวัสดีค่ะมาเจอกับส้มอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะส้ม นำผลิตภัณฑ์บำรุงผม2ตัวนะคะอาจจะเอามารีวิวให้ดูกันนะคะก็เพิ่งออกมาใหม่กับยี่ห้อ Lucido'L นะคะซึ่งจะมี2สูตรด้วยกันนี่ก็คือเป็น สูตรสำหรับผมตรงนะคะสังเกตว่าอันนี้ขวดสีชมพูอ่อนนะคะก็จะเขียนว่า Morning ก็คือเอาไว้ใส่ผมตอนเช้านั่นเองแล้วก็อันนี้นะคะสีเข้มหน่อยเขียนว่า Night ก็คือเอาไว้บำรุงผม ช่วงกลางคืนนั่นเองนะคะ ซึ่งสังเกตว่าขนาดของเขาเนี่ยตัวสูตร Night มันจะขวดเล็กกว่าอันนี้คือเขาบอกว่า ใช้ได้120ครั้งแต่ถ้าเป็นสูตรกลางวันตอนเช้าก็คือใช้ได้140ครั้งนะคะก็เวลาใช้ก็แค่บีบมาแค่ปั๊มเดียวเดี๋ยวมาดูกันเลยละกันนะคะว่า มันเป็นยังไงอันนี้จะเป็น Hair Milk นะคะสำหรับผมตรงนะคะ ก็คือมันจะเป็นเหมือนกับโลชั่นน้ำนมอย่างนี้ ปั๊บ สังเกตเห็นไหมคะว่ามันจะข้นมากเป็นสีขาวแล้วก็กลิ่นหอมทีเดียวเลยแหละนะคะ texture ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างแตกตัวได้ค่อนข้างดีนะ วิธีใช้ก็ให้ถูกับมือก่อนนะคะแล้วค่อยมาลูบผม ปั๊บ พยายามลูบช่วงประมาณปลายผมลงมานะคะประมาณตั้งแต่ หูลงมาถ้าผมยาวประมาณส้มเนี่ยนะคะ ปั๊บเห็นไหมเอ่ย ผมนิ่มมาก ผมนิ่มแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะด้วยแต่ว่าอย่างที่ส้มบอกคือเราอย่าใส่เยอะใส่แค่นิดเดียวก็พอนะคะถ้าเยอะเกินไปมันก็จะทำให้เหนอะได้นี่ เรียบร้อยแล้ว กลิ่นหอมมากสังเกตว่าผมข้างนี้สองข้างในด้านนี้ดูรีบไปเลยนะคะนี่ก็อย่างที่บอกมันเป็นสูตรผมตรงนั่นเองนะคะมันก็ช่วยให้แบบเส้นผมตรงขึ้นด้วยนะคะเนี่ยผมก็จะทิ้งตัว ปั๊บนี่ อันนี้ก็จะเป็นสูตร milky นั่นเองนะคะเป็นสูตรนมนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู สูตรกลางคืนนะคะตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือน oil บำรุงผมนะคะจะเป็น น้ำใสๆนี่นะคะ จะเป็น oil ที่แบบใสแต่ก็ค่อนข้างเหลวนะคะนี่เลย วิธีใช้ก็เหมือนกันขยี้ที่มือก่อน warm เขาก่อนนะคะแล้วค่อยมาลูบเส้นผม แบบนี้นะคะ กลิ่น ถ้าพูดถึง2ตัวนี้ถ้าเทียบกลิ่นกันนะตัวกลางวันเนี่ยกลิ่นจะหอมกว่ามากมีน้ำหอมผสมค่อนข้างเยอะแหละนะคะแต่ว่าตัว night เนี่ย แทบจะไม่ค่อยมีกลิ่นมากมีนิดเดียวนะคะไม่เยอะมาก โอเค พอจะจับความรู้สึกได้บ้างละ ถ้าสำหรับส้มน้ำพอได้ลองทั้งตัวที่เป็นสูตรน้ำนมนะคะแล้วก็สูตร oil เนี่ย ส่วนตัวนะส้มชอบผลิตภัณฑ์ที่มันเป็น oil มากกว่าเพราะรู้สึกว่าพอเราทาเข้าไปปุ๊บแล้วมันซึมเข้าผมได้ค่อนข้างเร็วกว่า จากไอ้ที่มันเป็นน้ำนมเนี่ยด้วยความที่ texture เขาค่อนข้างข้นด้วยละมั้งมันเลยทำให้กว่าจะซึมเข้าผมมันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งแล้วมันจะถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงความเหนอะนะ อันเนี้ยดูเหนอะกว่าแต่มันจริงๆมันก็ไม่ได้เหนอะหรอกแต่ความรู้สึก ที่มันติดกับมือเราอะอันเนี้ยมันเหมือนจะเหนอะกว่านิดหน่อยแต่ว่าตรงเนี้ยตัวที่มันเป็น oil อะมันซึมเข้าผมไปเรียบร้อยละ นะคะแต่ว่าทั้งสองตัวก็คือช่วยทำให้เส้นผมเนี่ยนุ่มลื่นเป็นเงาเหมือนกันแล้วก็ ทำให้ผมทิ้งตัวมีน้ำหนักมากขึ้นด้วยนะคะ หลังจากที่เราสระผมนะคะแล้วก็เราก็เช็ดให้ผมมันแห้งหมาดๆเนี่ยใส่ตอนนั้นพอดีเลยนะคะในขณะที่ผมมันมีความชุ่มชื้นอยู่เนี่ยการที่เราใส่บำรุงพวกนี้เข้าไปมันจะซึมเข้าเส้นผมได้ดีกว่าตอนที่ใช้บนผมแห้งนะคะแต่ว่าผมแห้งใช้ได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าดีสุดก็คือหลังสระผมแล้วก็ตอนที่ผมแห้งหมาดๆนั่นเองค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะแล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้าค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ